พลีชีพมากหมิวสิริลภัสไม่กักตอบปมรูปร่างทำไมเปลี่ยนไปจากเดิม ถูกสงสัยมาตลอดว่าตอนนี้รูปร่างของดาราดังหมิวที่ผันตัวมาเป็นนักการเมืองถึงเปลี่ยนไปอย่างมากมาย โดยหลายคนมองว่าเธอป่วยเลยทำให้รูปร่างเปลี่ยนไป แต่หลายคนบอกว่าเธอตั้งใจอยากมีรูปร่างนี้เอง โดยล่าสุดทางด้านเจ้าตัวก็ได้ลงรูปตอนที่รูปร่างเปลี่ยนไปพร้อมเคลียร์ชัดว่าโพสต์นี้พลีชีพ ถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ว่าที่ผู้สมัครจะทราบดีว่าช่วงหนึ่งมีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรง โชคดีที่อาการผุพองไม่ได้ออกตามผิวหนัง แต่ไปออกตามเยื่อบุต่างๆร่างกายที่ตรงฝ่ามือเท้าที่รักษาได้คือการใช้ยาสเตียรอยด์ทางนี้จึงทำให้เกิดอาการผลข้างเคียงเช่นมีสิวมีหนองที่ท้ายทอยร่างกายอ่อนแอน้ำหนักพุ่งพรวดแบบน่าตกใจมากถึง70 กว่าๆหลายครั้งได้รับคอมเมนต์วิจารณ์รูปร่างเวลาส่องกระจกก็เสียความมั่นใจอยู่บ้างแต่หมิวเชื่อว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่ไกลกว่านั้นคือการหาเสียง